โอ้โหกล้องนี้ไม่ได้แปะ
เรียบร้อย
ไม่เป็นไรอันนี้ส่งวันนี้ไม่ทันเอาพี่อนุมารถไปแล้ว
เรียบร้อยจ้า
ไปหมดแล้ว2 คันเลยพรุ่งนี้หนูส่งให้เนอะพี่อนุมาพรุ่งนี้หนูส่งให้นะ
พรุ่งนี้ละกันพรุ่งนี้ละกัน
ส่งให้พวกนี้แทนด้วย
ไม่มาหาน้องเลยนะมาหมดแล้วเห็นไหม
หมาหมดแล้วทำไมเอาไปเลย
แดงก็ไม่มีแล้วนะคะลูกค้าค่ะเพราะว่าหนูเอามาเนี่ยหนูขายแดงขาดทุนนะหนูก็ขายแต่แบบ
มีใบบัวด้วยไหมใบบัว
สนุกสนุก
หาบ้าน
ส่งพรุ่งนี้นะจ๊ะตัวนี้สวยจังเลยอ่ะเสือ
สวยมากอันนี้ก็เสื้อคลุม
โอ้ยเห็นแล้วอยากเป็นเหยื่อสุดอุ้ยลายเก๋เนี่ยลูกค้าชีฟงชีฟอง
ดู ชีฟองชีฟอง
เยอะคือออกแฟชั่น 5 บาท 6 บาทลูกค้าผ้าใหม่จริง
ผ้าใหม่มาก นี่ใหม่จริงไม่จกตาจกตาหูนะ
จริงนะผ้าสวยนะ
เนี่ย
ผ้าสวยสะอาดเลยนะคะ5 บาท 6 บาท อ่ะ ทุก
โอ้ยเนี่ย
นี
ระดับประทับใจนั่นอะไรติดที่หน้าอก
่
แป้งจ้ะ
ประมาณ120เอ้ยไม่ใช่ประมาณ200ตัวนะคะคุณปอประมาณ200ตัวบวกเนาะ บางคนก็230 ก็มีแล้วแต่กระสอบ45กิโลเต็ม
เขาบอกอยากตก ลูกค้าบอกว่าอยากตก
งานสวยสะอาดหนูให้ดูทุกตัวพี่ๆค่อยๆตัดสินใจก่อนได้เลยชั่วโมงนี้หนูพยายามหางานต้นทุนถูกๆมาให้นะคะต้นทุนถูกๆเอาไปแล้วสวยไม่ต้องคิดมากไม่ต้องทิ้งไม่ต้องอะไรอย่างเงี้ยพยายามจะให้มันได้แบบ
โอ้ยตัวนี้สวยอ่ะ
ใช้ได้ทุกตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เนี่ยสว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 ย
เราก็เห็นใจลูกค้าเนอะชั่วโมงนี้เนาะต้องช่วยกัน
บอกเลยป้ายนี้อยู่ไม่นาน
ไปอยู่ไม่นานเพราะว่าต้องมีคนเหมาเชื่อหนูไหมเพราะ
เนี่ย
ต้องมีกูเหมา
แม่งสวยจริงๆ
เขาเหมาทุกป้ายอยู่แล้วเนี่ยสวยสวย
สภาพอย่างนี้ ใหม่มาก
ใหม่มาก
จำนวนตัวก็เยอะ
สะดุ้งชีฟองโคตรเยอะเลยพี่สะดุ้งชีฟองเยอะมาก
กลัวข่าวอ่ะ
ส่งฟรีค่ะถูกค่ะใช่ค่ะพี่ทับทิมลูกรีวิวนะคะส่งฟรีอยู่แล้ว ลูกใหม่ใครเอาวันนี้ก็ส่งฟรีนะคะหนูบอกเลย
รีบสั่งเลยรีบ F เลยนะ
ยีนบางหญิงเหรอ
โอนเงินเลยวันนี้
ยีนบางหญิงเราไม่เคยเปิดได้เลยค่ะพี่เดี๋ยวหนูไว้เปิดเนอะชีฟองเยอะมาก
นี่
นี่สวยมากตัวนี้
สวยนี่ก็ชีฟองชีฟองสะดุ้งอย่างเยอะ
ต้องบอกว่าโคตรสวยตัวนี้
ชีฟองสะดุ้งอย่างเยอะ ดูไปเรื่อยๆนะคะหนูอยากให้พี่ๆดูให้ครบทุกตัว
ปาดไหลปาดไหล
เพราะว่าอะไรรู้ไหม เดี๋ยวจะหาว่าเราแบบโอ๊ยพูดสั่งแต่ว่าสวยแม่งสวยจริงพี่มันสวยจริง
ดูได้นะ
มันสวยจริงนะ
เหมือนมีแฟน
โอ้
ไม่โกหก
ย นี่สายเดียวเสียโลนะ
โกหกไปก็เท่านั้นนี่สติน โกหกไปไม่ได้อะไรนะคะพี่เสียลูกค้าเปล่าๆรับหนึ่งได้เลยค่ะพี่ทับทีมพี่อารูมาลูกรีวิวเรียบร้อยชีฟองอีกแล้วสวยเห็นไหมนี่ขนาดกลับตะเข็บนะเนี่ย โอ้อันนี้เป็นริ้วสติงสวยเชียวบางตัวนะคะถ้าพี่รีดออกมานะพี่สวยเลยขึ้นกล้อง นี่ขนาดยับนะ นี่ขนาดยับนะ
นี่
เต็ดยีนงานเกาหลีไม่มีค่ะพี่ของหนูมีแต่ US ค่ะจ้ะนี่สะดุ้งลายกราฟิกสวยมาก ชีฟองอีกแล้วเนี่ยลูกค้าค่ะไปจับคู่นะมันหนูว่ามันน่าจะเป็นซับใน
เรยนเรยน
ไม่ใช่รีวิวส่งฟรีใช่ค่ะพี่ปอใครส่งไอ้ใคร โอนให้หนูวันนี้หนูจะส่งฟรีให้พี่ทุกคนเลยนะคะคือใจอ่ะเราก็อยากช่วยลูกค้านะหางานสวยๆมาให้นั้นถามว่าเราได้อะไรบางทีเราก็ไม่ได้อะไรลูกค้า ลูกค้าอยู่ได้เราก็อยู่ได้นะคะชั่วโมงนี้ช่วยกันเลย งานเขาสวยจริง ไม่จกตา หนูบอกเลย หนูให้ดูทุกตัว สวยเนี่ยก็สะดุ้งอีกละ
อะไรวะเนี่ย
สะดุ้งชีฟองเยอะนะคะป้ายนี้รีวิวป้ายไหนสั่งป้ายไหนส่งป้ายนั้นนะคะ
เออนั่นแหละขาดได้ นั่นแหละถูกแล้วลูก
ไม่ส่งป้ายอื่นนะคะ
เอ้า
แล้วหนูพยายามโชว์ให้พี่ดูป้ายนะคะเพราะเราชัดเจน
แขนวัยรุ่นนะคะเนี่ยวัยรุ่นมาก
นี่แขนระบายอย่างนี้ เราชัดเจนนะคะ
นี่
งานกระสอบไม่ผ่านการคัดส่งไปทั้งกระสอบเลย ไม่ตัดก่อนส่งแน่นอน
ยกเว้นลูกรีวิวนะจ๊ะ
ไม่มีตัดไม่มีดึงออกไม่ต้องห่วงนะคะ ลูกค้าหาสามารถหานี่เลอะหนึ่งตัวนี่เลอะหนึ่งตัว เวลา 1,490 ค่ะเนี่ยสะดุ้งสวยมาก
โอ้ยไม่สวยจังเลย สวยมาก
1,490 หนูบอกเลยวันนี้ รับส่งฟรียกใช่ค่ะพี่ ชั่วโมงนี้หนูบอกเลยว่าหนูพยายามหางานดีๆ แล้วราคาถูกมาให้พี่ๆเลยนะคะ
ดังไปบอกว่าฟังไม่รู้เรื่องเลย
จริงๆนะหนูคุ้มนะคะพี่ราคาเนี้ยแล้วตัวนี้คือสวยมาก
รู้เรื่องเรื่อง ส่งฟรีครับพี่เจ้าว่าส่งฟรี
สวยมากจริงๆเดี๋ยวยังไงพี่ๆท่านไหนนะคะ รับยังไงทักแชทอีกทีนะคะพี่เผื่อมันไม่เด้งหน้าเพจเนาะ เพราะว่าบางทีเนี่ย พี่ทักหนูหน้าไลฟ์มัน
โว้เผ็ด
ไม่ให้ทักข้อความยังไงเดี๋ยวพี่รบกวนพี่ทักข้อความหนูอีกทีนะคะ ลูกค้าท่านไหนก็ ไม่ได้ดูใน Facebook สามารถดูใน YouTube ได้นะคะ
เนี่ยตัวนี้โคตรสวยเลย
อีกช่องทางหนึ่ง สวย
นี่สวยมากบอกเลยโอ้ย
สวยเก็บไว้ใส่เอง นี่ชีฟองเป็นงานคลุมสวยมาก ชีฟองงานคลุมสวยมาก
มันเยอะจังอะ
งานผ้าสวยนะคะ ลูกค้า
ผิด
ผ้าตัวนี้สวยสะอาดนะ เลอะก็คือเลอะหนูก็ให้พี่ดูทุกตัวนั่นแหละ เพราะว่าหนูโชว์ให้ดูจริงๆ งานกระสอบมันเป็นแบบนี้นะคะ มีเลอะบ้างเป็นปกติ นะคะ เราจริงใจให้ลูกค้าดูทุกตัว ป้ายเราก็ให้ดูนะคะ แล้วเราส่งป้ายนะ ลูกค้าสั่งป้ายไหนส่งป้ายนั้น ลูกค้าเช็คป้ายก่อนนะคะ
เอายังไงอะ
ก่อนตัดกระสอบนะ
อ๋อนี่ไงเจอแล้ว
ฟุกรีวิววันนี้ส่งวันนี้นะ
ครับ นี่
<laughs> อะไรอ่ะใส่
ใช่ป่าวะเออ
กลับ
ยังไงอ่ะ
ใช่แล้ว
ด้านกลับด้านก็เหรอ
ใส่ยังไงอ่ะ
ไม่รู้มาใส่
ลูกค้าใส่ยังไงไม่รู้
เนี่ยก็เนี่ยมาคอมัน
มา
เนี่ยคออยู่เนี่ย
โอ้
เอาวางไว้เดี๋ยวลูกค้าไปจัดเองนี่ชีฟองสวยเนาะ
ครับจะเอแล้วกันนะคะ
ชีฟองสวยมากลูกค้าค่ะ ใครไม่เอานี่หนูจะงงมากเลย เพราะป้ายนี้สวยสุดๆ 1,490 ตกตัว 5 บาท
นี่
6 บาทเท่านั้นนะคะ
Wi-Fi
ชั่วโมงนี้หนูบอกเลยใครนะคะ
สัญญาณดีสัญญาณดี
มีทุนคว้าไว้ให้ก่อน
ใส่แล้วสัญญาณดี
หนูมีงานนี้ไม่เยอะค่ะ
ทำใส่ไม่มีสัญญาณนะ
หนูมีงานนี้ไม่เยอะจริงๆ มีอยู่แค่ประมาณ100ประมาณ100ได้มั้ง
กระโดดถีบแม่งเลย
มีไม่เยอะนะคะลูกค้า
ลูกฟูกสีดำนะเอ้ย
และหนูคิดว่ามันจะอยู่ไม่นานในราคา 1,490
ลูกไม้
อันนี้
นี่ลูกไม้สีเขียวขี้ม้าสวยมาก
มัน
สีอะไร
ไม่ได้สีดำนี่
สีเขียวขี้ม้าสวยมาก
โอ้ยายแก่แล้วไรมองเห็นเป็นสีดำ
อะไรอ่ะ
สาลายสีสาลาย
สวยมาก
นี่
ออกแฟชั่นเยอะลูกค้าค่ะ สามารถรับตัวแพงตัวถูกอย่างเงี้ย 1,490 ไปมิกของได้นะ
บอกว่าลูกไม้ลูกฟูกเฉยเลย
นี่โอ้โหตัวนี้สวยมาก
เนี่ยสวย ตัวนี้ซิลค่ะซิล 1,490 บาท
เด้งดึงดังดึงดัง
คุ้ม คุ้มไม่รู้จะพูดว่าคุ้มยังไง
นี่
ลูกค้ามารับหน้าร้านก็ได้นะคะ เลือกกระสอบได้ตามสบาย ขอยังไงก็ได้ไม่เอาลูกล่างสุดสงสารลูกน้องหนูเหลือเกิน
เอาล่างสุดก็ได้เวลาโมโหมันอ่ะ
เลือกได้เลยนะคะ แต่ถ้าเกิดหมั่นไส้ลูกน้องหนูก็เลือกล่างสุดก็ได้ไม่ว่ากัน ได้อยู่
บอกเลยไม่อยู่ให้ด้วย
นายกให้กระตบมันเลย
มาสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะลูกค้า
แม่มึงไปไหนเดี๋ยวนี้แม่อ้วน
ตัวละ 5 บาท 6 บาทหนูบอกเลยไม่ต้องคิดมากนะคะ
ไม่นินทากันเลย ไม่ใช่ใบแล้ว
สวย
โทรเปล่าวะ
ออกแฟชั่นเยอะเชิ้ตน้อย
ไม่อ้วน ไม่อ้วนก็หลายโลกเหลือเกิน
เออแม่อ้วนกับ
ไม่ค่อยมีนะ หนูว่าติดแฟชั่นเยอะผ้าสวยด้วยชีฟองเยอะ
แม่ยะนี่แหละ
ผ้าเบาบาง
แม่ยายยังอยู่เดี๋ยวไปไหน
พี่ยะหายไปเลยมีแต่คนถามเนี่ย เห็นไหม
แม่ยายยังอยู่แม่ไปไหน
อยากไปคิดถึงพี่ตากลัวโควิดโอ้ยเมื่อกี้เลยยอนสวยมาก
ดูเร็ว
ใครๆก็คิดถึง ยังถามอยู่เลยนี่ว่าพี่หายไปไหน
พี่ยาบอกกลัวโควิดไม่กล้ามา
นินทาอยู่นี่
เขานินทากันอยู่ พี่ออนมาเขานินทากันอยู่ บอกพี่ไม่มา
นี่
มีใครมาเลย
พัดเอ็กก็ไม่เอาเลยนะ ตั้งแต่1,490ไม่เอาพัดเอ็กน้องเลยนะ <laughs> แอบแซวแอบแซว แซวเล่นนะคะพี่คิดมากหยอกหยอกรักหลอกจึงหยอกเล่น
ไม่ใช่เซลเล่นนิดหน่อยกระโดดน้ำอีกอะไม่ใช่นะ
<laughs> เนี่ยตัวนี้น่ารักแฟชั่นเหมือนกัน
ไม่ได้ดูแบรนด์ให้เลยด้วยฮะ
ไม่ต้องดูแบรนด์ลูกค้าค่ะ
ไม่ต้องดูแบรนด์ดูเบอร์หรอกดูลูกค้าดูสินค้า
ดูคน โอนได้เลยค่ะพี่ปอโอนได้เลยจ้ะ โอนก่อนได้ก่อนหนูบอกเลยว่าส่งฟรีเนี่ยโคตรคุ้ม ปกติหนูไม่ปล่อยโปรส่งฟรีหรอก1,490เนี่ยขายไม่ได้อะไรเนี่ย
อันนี้สวยจริงนะยังบอกว่าสวยนะสวยจริง
ขายแบบราคาประดับร้านเฉยๆ ขายแบบว่าอยากให้ลูกค้ามีกำลังสู้ต่อไปหนูบอกเลยนะคะ ต้องสู้กันต่อไป ทำเพื่อลูกค้าจริงๆเพราะพวกพี่อยู่ได้หนูก็อยู่ได้
เอาลูกน้องดีกว่าลูกน้อง ให้ลูกน้องคนละสองลูกสองลูกไป
ให้ลูกน้องคนละ2 ลูกเหรอ
ให้ลูกน้องสู้ต่อไป
เอาไปแอปเปิลคนละ2 ลูกจ้ะ
ไปเลยเราวันพรุ่งนี้ไป
ป้าไปเลยสองลูกหัวตา 2,000 พอ
แอปเปิลคนละ2 ลูก
พรุ่งนี้ไปเราไปขายก็ฉิงกัน
ป้า
มันบอกอ่ะไอ้ฟุกบอกเอา
ไปสองลูก
ไปเลยสองลูกหัวแค่2,000
2,000
เอาคนไหนไม่เอา
โอ้โห
บอก
เสื้อผ้าก็ต้องให้เงินสักบาทจำไว้
ใจคอ
ต้องเอาผ้าเท่านั้น
เจ
รีบโอนเลยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะพี่ปอนะหนูตั้งใจจริงๆเอาของสวยๆมาให้พวกพี่ๆตั้งใจจะส่งฟรีให้ด้วย
๊
แต่ขอเป็นวันนี้นะคะขอเป็นวันนี้นะคะ
มันเสื้ออะไรเนี่ย
โอ้ยสวยสวย
สวยสวยนั่นน่ะพี่ฟุกสวยเนี่ยปีกค้างคาวนี่ก็ปีกค้างคาวเหมือนกัน
นี่ ข้างเขาเหมือนกัน
ปีกค้างคาวเหมือนกัน
มีสองตัวเลยสวยมาก
มีอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
ปีกค้างคาวเหมือนกัน
อีกข้างคาว
หนูมีไม่เยอะนะคะหนูขอย้ำอีกทีนะ
พูดแล้วมีอะไรอีก
เนี่ย
พี่
มันแบบนี้เลย
พี่ค่ะหนูมีไม่เยอะ
ระบายเป็นไง
มันเหมือนกับชาวเผ่าเลย
เขาเรียกปีกค้างคาวหนูมีไม่เยอะค่ะ
ชาวเขาอ่ะ เชียงใหม่
ชาว
พลาดแล้ว
เชียงราย
เขา
คือไม่รู้จะมาอีกเมื่อไหร่ในนั้นเพราะว่าช่วง
ชาวเหนือเหนือ
เจ้าคนเหนือเจ้านี่ขาวจั๊วะ
เนี้ยคือผ้ามันแบบน้อยเนาะโควิดก็ผ้าก็น้อยนี่แอบเห็นเลอะ2ตัวอยู่นะคะโชว์ให้เห็นทุกตัวพี่ดูได้เลย
ธรรมดานะจ๊ะของมือสอง
ปกติ 5 บาท 6 บาทไม่ต้องคิดมากเลยค่ะ
มันก็ต้องมีนิดหน่อยธรรมดาเนาะ
ปกติเลย
ถือว่าน้อย
รีบทักแช
นี่
นะ
ทนะคะลูกค้าท่านไหนมีเลขที่บัญชีอยู่แล้วโอนได้เลยนะคะพี่หนูจัดส่งแพ็คให้เลยนะคะ แต่ต้องเป็นพรุ่งนี้แล้ววันนี้ไม่ทันแล้วนะคะจัดส่งทุกวันนะคะจันทร์ถึงเสาร์ลูกค้าอยู่กรุงเทพและปริมณฑล
นี่ เสื้อมะเร็งกิงกอง
รีบใช้งานนะคะส่งแท็กซี่ส่งวินให้ได้
เอาไปใส่ สวยนะพวกอันนี้แพงนะเนี่ยอันนี้เนี่ย
อะไรมะเร็งกิงกองเหรอเขาเรียกผ้าอะไรพี่ตา
เล่นดึง ผ้าเนี่ยเขาเรียกผ้าอะไรนะ
มันเป็นผ้ายืดๆเหรอผ้าฟลีซเหรอ
ผ้าที่เขาที่ใส่กันน่ะเขาเรียกอะไร
ถ้าปลาไหล
ผ้าอะไรไม่รู้อ่ะ
เนี่ยเขาเรียกอะไรนะ
ปลาไหล
ไม่เอาก็บอกนะเราเอาเอง
ต้องถาม <laughs> ไม่รู้เรียกผ้าอะไร
ลื่นๆดิ้งๆ
เนี่ยเขาใส่กันเขาเรียกอะไรพูดก็ไม่เป็น
ตัวนี้ 1,490 บาท พี่ๆจะขอบคุณมากๆแล้วถ้าพี่ๆกดไลค์กดแชร์ให้น้องบ้างนะคะ
นี่ลูกไม้สีขาวสวย
ชั่วโมงนี้ปิดกั้นน้องสุดๆเลย กว่าลูกค้าจะเห็นอีกทีบางทีผ่านไป
แต่ดม
ไม่
2วัน 3 วัน
เบียร์
อ้าวงานหมดแล้ว
เบียร์
อย่างเงี้ย ไม่ได้โปรส่งฟรีแล้ว อย่างเงี้ย
ยังไงวะ
ก็อยากให้พี่ๆหลายๆคนได้งานโปรส่งฟรีไปด้วยนะคะ
อ๋อเจอแล้ว นี่
เออมาเลยมันมีหลายลูกเลยไม่กล้าหนังลูกแล้ว
ฟุกอย่ามัวแต่ชื่นชมเร็วหน่อย
เปล่าผมจะหาตุ้งต่อไม่เจอผมยิ่งไม่ถนัดเสื้อผู้หญิงอยู่ด้วย
ไม่ถนัดเสื้อผู้หญิง
นี่
งานเขาสวยนะคะ ติดแฟชั่นเยอะ ชีฟองเยอะหนูบอกเลยว่าเชิ้ตน้อยสำหรับ
เอา
1,490 คุ้มมาก
สวยมากดอกไม้สีเขียวไม่เคยเจอ
ชีฟองเยอะสะดุ้งเยอะค่ะ งานตัวเนี้ย
ดอกไม้สีเขียวไม่เคยเจอ
คุ้ม ออกใหญ่กลางๆ ไม่ออกใหญ่จนเกินไปนะคะ สวยเนี่ย ตัวนี้เลอะตัวที่3เท่าที่หนูเห็นนะ
นี่
เพราะว่าหนูโชว์ให้ดูทุกตัวพี่ไม่ต้องห่วงเลย ตัวไหนพี่เอาไปซักไปคลีนได้นั่นคือ
โอ้ตัวนี้สวยมาก
ต้นทุนของพี่เลยนะคะ
นี่
รับรอง ว่าคุ้ม 1,490 บาท พี่อยากได้ทักแชทได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยนะคะ
เออฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยนะ เพราะว่าน้องส่งฟรีให้นะคะกดไลค์กดแชร์นะ
กดไลค์กดแชร์ subscribe sub
คะ บอกท่านอื่นให้ท่านอื่นมา
ข่าด้วยนะ
F ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะเออก็อย่าง
โปรส่ง
ตะไคร้ใบมะกรูด
นั้นดี
ฟรีวันนี้วันเดียว
ข่าใส่เข้าไป
ตัวนี้เป็นงานแฟชั่นนะคะ แฟชั่น เสื้อแฟชั่นค่ะพี่โซดาเสื้อแฟชั่น
อืม
1,490 บาท ต้นทุนต่อตัว 5 บาท
นี่
6 บาทนะคะ
เจอสักที
โอนวันนี้ส่งฟรีทั่วประเทศนะคะ
หาตั้งนาน นี่
โอนวันนี้ส่งฟรีทั่วประเทศหนูเปิดให้ดูทุกตัวเลย ค่อยๆดูไปตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ อยากดูตั้งแต่แรกกดดูย้อนหลังได้ตลอดเวลา
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมกลับบ้านผมสั่งของเออได้
เพราะว่าเราโพสต์ไลฟ์สดตลอดเราไม่ได้มีแบบอัดวิดีโอหรือว่า
ให้แม่ใส่ก่อน เออจะเป็นไรไปละกูเนี่ยใช้ได้นะมึง
ตัดต่อตัดประการใดนะคะให้ดูตัวแรกตั้งแต่ตัวสุดท้ายเลย
ทำเสีย นี่นะลูกเอ้ยไม่จับ
ให้ดูทุกตัว
แม่ก็รู้จะขายอยู่
ไม่รู้จะขายได้แหละ
สวยมาก
นี่ดู
มา
ตัวนี้ตัวเดียวคุ้มแล้ว
ตัวนี้ตัวเดียวคุ้มเหรอ
นี่
ใส่เสื้อในตัวเดียวเดินออกไป
ไม่ต้องใส่เลยจ้า
เยี่ยมผมตามไปถึงซอยอ่ะ
โควิดมันจะได้กลัวจ้า
เออ ใส่กันโควิดไปอีกป๊าด
โควิดไม่ได้วิ่งหนี
ใช่เปล่า
ใช่เหรอไหนใส่ให้ดูหน่อยดิ
ใช่ ไม่ใส่เราไม่ชอบโควิดค่ะ
<laughs>
ชอบโค
โอ้ยสวยสะดุ้ง
ค่ะ
ภาษาใส่ที่ผมนี่คนแรกเลย
อันนี้ชีฟองคลุม ชีฟองอีกแล้วค่ะ
นี่ทำไมมันจะตายเหรอ
สะดุ้งชีฟอง
โอ้ยนี่สวยมากจีฟอง
นี่ชิฟฟอ
นี่ก็ชีฟองชีฟองคลุม
นชิฟฟอน
ผ้าเบาบางมันจะได้จำนวนเยอะนะคะ พี่นี่ก็สะดุ้งเหมือนกันอ่ะพี่ๆทักแชทนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยนะ
นี่นี่ดึงนี่ดึง
เด้งดึงสะดุ้งเฮือกนะคะ หมดยาง
เลือดหมดแล้ว
ขอดูป้ายอีกทีนะคะ พี่ๆจะได้แคปป้ายนะคะ หรือไม่ก็สั่งน้องจิงโจ้ม่วงนะคะ
เจ๊งโจเจ๊งโจ
จิงโจ้ม่วงตัวนี้ขอบคุณมากๆค่ะ
ตัวนี้นะสวยสวยสวย ใหม่มาก